ค่ะเดี๋ยวเรามาดูการสร้างสรรค์ชิ้นงานคณิตศิลป์นะคะ ที่มีต้นแบบเป็นรูปสามเหลี่ยมกันบ้างนะคะ อันนี้สร้างจากรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ มุมทำมุม 60 องศานะคะ แล้วก็มีระยะห่างระหว่างจุด 5 มิลลิเมตรนะคะ 5 มิลลิเมตร เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราจะหาจุดกึ่งกลางนะคะ ตรงนี้นะคะ ลากมาจาก เส้นด้านบนนะคะ มาตั้งฉากนะคะ กับ เส้นข้างล่างนะคะเดี๋ยวมา เส้นไม่ค่อยตรงนิดนึง เดี๋ยวลากใหม่นะคะ เส้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอ เอาสี ขอเป็นสีเขียวเข้มแล้วกันนะคะ ลากนะคะ เราจะเหมือนจะแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ เริ่มกันเลยนะคะ ลากจากจุดต่อไปนะคะ แล้วก็ทับ ขยับจุดไปเรื่อยๆนะคะ จุดนี้นะคะ จุดที่สอง ไขว้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ลายเริ่มออกมาแล้วนะคะ เริ่มจะเป็นเกลียว ซึ่งระหว่างทางเห็นไหมคะ แค่นี้ค่ะ เราก็เห็นความสวยงามของเส้นเห็นไหมคะ เส้นศิลปะที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเราสามารถนำแบบนะคะไปประยุกต์ ในรูปแบบอื่นๆ โดยไม่จำเป็นต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมก็ได้นะคะ การสร้างสรรค์นี้จะทำให้เด็กเกิดคอนเซปต์แล้วก็ไอเดียในการสร้างชิ้นงานได้นะคะ ในช่วงฝึกแรกๆอะค่ะ เราอาจจะ ให้เด็กทำตามแบบไปก่อนนะคะ เหมือนได้เรียนรู้จาก ต้นแบบนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ นำไปประยุกต์ใช้นะคะ ฝึกสร้างมุมนะคะ องศานะคะ เรียนรู้ด้านเลขาคณิตศาสตร์นะคะ วัดมุมนะคะ แล้วก็เรื่องนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ เราก็จะได้คอนเซปต์อีกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ มีมุมภายในมุมละ 60 องศานะคะ ซึ่งเป็นที่รู้กันอยู่แล้วเนาะว่ามุมภายในของสามเหลี่ยมนะคะ รวมกันได้ 180 องศานะคะ ก็ ให้นักเรียนเรียนรู้ จากสิ่งนี้ได้เช่นกันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ถึงแค่นี้ก็สวยเหมือนกันนะคะเนี่ยเป็นแพทเทิร์นที่สวย นะคะ เหมือนนกไหมอะเหมือนนกเหมือนปีกนกนะคะข้างใน แต่พอเราทำเสร็จเหมือนข้าวต้มมัดหรือเปล่า <laughs> ก็ ลองจินตนาการดูได้นะคะ ตะกี้เหมือน ปีกนกนกยูงแบบนี้ค่ะได้เลยเช่นกันนะคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นลายแบบนี้ สวยงามมากเลยนะคะลองนำไปทำดูนะคะและฝึกดูนะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ